ต้าหนิงไม่ได้คลั่งผอมปกติเป็นคนกินจุน้ำหนักขึ้นยากเพราะกรรมพันธุ์ อีกหนึ่งสาวสวยนักแสดงนางแบบที่มีรูปร่างเอวเล็กหุ่นเพรียวต้าหนิงกัญญาวี ซึ่งช่วงนี้เธอก็ถูกจับตามองว่าคลั่งผอมหรือเปล่า เพราะเธอดูหุ่นบางลงเรื่อยๆงานนี้เราก็เลยจะไปถามเจ้าตัวโดยตรงภาพจาก ไอ จี ธนาเย่งนิน ล่าสุดเราก็มีโอกาสได้เจอต้าหนิงที่งาน L'Oreal Professional Rendezvous with เราก็เลยถือโอกาสถามเธอเรื่องโดนว่าคลั่งผอมกันสักหน่อย ต้าหนิงบอกว่าอาจจะเป็นที่ทรงกระโปรงมันตรงปกติใส่แต่ oversize อยู่แล้ว น้ำหนักอาจจะไม่ได้ขึ้นง่ายเพราะกรรมพันธุ์ ปกติกินจุอยู่แล้วกินทุกอย่างตามใจตัวเอง แต่ช่วงที่ผ่านมาเป็นกรดไหลย้อนน้ำหนักอาจจะลดไปนิดนึง ไม่ได้รู้สึกอะไรที่มีคนมาโฟกัสรูปร่างขนาดนั้น ตอนนี้แฮปปี้กับตัวเอง ตอบประเด็นที่ทุกคนสนใจกันไปแล้ว ก็เลยขอเสริมประเด็นของเพื่อนสนิทอย่างโอบว่าช่วงนี้มีอะไรอัปเดตไหมสักหน่อย ต้าหนิงบอกว่า ก็ให้กำลังใจเพื่อนปกติตัวเองเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนอยู่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอพี่โอบเท่าไหร่ พอเป็นเรื่องของเขาก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด ถึงรู้ก็พูดอะไรมากไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องของเรา